สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มีโปรโมชั่นดีๆนะฮะสำหรับ รถตัก Liugong นะครับ ที่เห็นอยู่นี้เป็นรุ่น CLG856H-Super นะครับ เป็นรถตักขนาดใหญ่นะครับ 220 แรงม้านะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปของโรงงานนะฮะ เป็น คอก รั้วเกษตรนะครับ แขนยกสูง 5.5 เมตรนะครับ ขนาดบุ้งกี่นะครับ 5.6 คิวนะฮะ รุ่นนี้ก็จะเหมาะกับ โรงสีข้าวขนาดใหญ่นะครับ โรงงานปาล์ม โรงงานไบโอแมสนะครับ ที่ตักวัสดุเกษตรจำนวนมากๆนะฮะ จบงานได้ไวต้องรุ่นนี้เลยนะครับ จะเป็นตัวท็อปนะครับ ของรถตัก Liugong นะฮะ จัดเต็มด้วยเครื่องยนต์คัมมินนะครับ 220 แรงม้านะฮะ เกียร์ ZF นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ ZF เลยนะ แล้วก็มีจาระบีออโต้ด้วยนะ เฉพาะจาระบีนี่ก็ มูลค่า 100,000 บาทแล้วนะครับ โปรโมชั่นดีๆตอนนี้นะฮะ โปรช่วยโควิดนะครับ Liugong ช่วยผ่อน 50,000 บาทนะครับ โดยแบ่งจ่ายเป็นงวดละ 10,000 10,000 10,000 จำนวน 5 งวดนะครับ ก็ไปช่วยลด ค่างวดของลูกค้า 5 งวดนะครับ สนใจสอบถาม มาที่เบอร์โทรที่วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ